เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า วิชาโคนห้าหน้า นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ก็ยังอยู่นะครับ ที่ใต้ทางด่วนนะครับ ซุ้มใต้ทางด่วนกระดานจริงครับ เกมนี้ก็ยังปะทะกับอาจารย์ชัยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ชัยฉายานะครับ อาจารย์ชัยเม็ดย้ายนะครับแฮ่เม็ดซ้ายนะครับ เม็ด จะพูดหยอกๆกันนะครับ เม็ดย้ายเม็ดย้ายนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ เกมนี้ก็ เปิดด้วยม้าอุปการขวานะครับ แล้วก็ม้ากลับมานะครับ อยู่ในตำแหน่งของ ม้าก๊อบแก๊บนะครับ ก็คุยเล่นคุยหัวกันในกลุ่มในในซุ้มนะครับ บอกม้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เลยบอกว่าม้าก๊อบแก๊บนะครับอ่ะจังหวะนี้ก็ยกม้าก๊อบแก๊บขึ้นไปนะครับ นะครับแต่ทิ่มใส่เม็ดก็ทิ่มมาเลยนะครับ ก็ วัดใจกันไปนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงด้วยนะครับ นะครับ สีขาวนะครับ อาจารย์ชัยก็ ท่านจะเป็นคนที่เก่งในการเอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับ นี่ ก็เอานอกมาแทงในครับทำลายฐานเรากินนอกกินในอย่างเดียวเลยนะฮะ ไก่เก้าฟ้าไก่เก้าฟ้าก็เลยไม่สนครับ ก็เลยระเบิดเบี้ยขึ้นไป นะครับ จุดของเม็ดซ้ายนะครับ ก็ต้องการที่จะทิ่มเบี้ยที่ตำแหน่ง มุมมองของสีแดงแล้วกันนะครับ ตำแหน่งชอช้างสี่นะครับอ่าชอช้างสี่ที่ไหนใช่แล้วเสือชอช้างสี่นะครับ เบี้ยแทงเบี้ยฝังสูงนะครับ ก็เป็น เป็นเทคนิคของเม็ดซ้ายนะครับ ก็ต้องการแทงเบี้ยตำแหน่งนี้ครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวก็ได้แท่นนะครับ แท่น แท่นโคนนะครับ แต่เม็ดของสีขาวก็ติดเบี้ยนะครับ เบี้ยของสีแดงนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงนะครับ ก็แกกินตัดอย่างเดียวเลยครับ ทิ่มใส่เม็ดเราอีกนะครับ อือหือ ทีแรกนะครับ ว่าจะยืนอยู่เฉยได้ดันโดดโคนขึ้นไปนะครับ คิดไปคิดมานะครับ อือ เล่นกับมือที่แข็งกว่านะครับ ก็ ก็ไม่อยากที่จะลงทุนมากมายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถอยเม็ดกลับมาดีกว่านะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ ไก่กาฟ้าก็เลยถอยครับ ถอยถอย นะครับ สีขาวนะครับ จานชัยจานชัยก็จกมาขึ้นมาจับอีกนะครับจะกินเบี้ยแล้วครับ เอาเรือไปผูกก่อนครับ นะครับ ช่วงนี้โดนโจมตีแล้วนะครับ ก็ตั้งรับก่อนนะครับ ก็ต้องตั้งรับให้เหนียวเหนียวหน่อยนึงนะครับ จังหวะนี้ครับทิ่มริมนะครับ เพื่อป้องกันเขาระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ สีขาวดันโคนขึ้นมาเสริมครับ ก็เอาเรือมากันอีกนะครับนี่ เรือทางด้านปีก ซ้ายของเราก็นำมาใช้งานครับ เป็นเรือป้องกันนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งทรงป้องกันเปิดหมากเป็นรองอาจารย์ชัยตลอดนะครับ สีขาวยกม้ามาอีกแล้วครับยกม้ากลับมาจับกินเบี้ยครับ ตำแหน่งนี้ที่แรกว่าจะถอยมา ดันโคนขึ้นไปถอยม้าดีกว่าครับ นะครับพอเห็นช่องทางด้านปีกขวานะครับ ตรงกลางนะครับเอาโคนตรงนี้ขึ้นไปครับ ตั้งใจจะเอาไปต่อนะครับ แน่ โอ้โหเอาเรือมาก็ต่อไม่ได้แล้วนะครับ ทำท่าจะออกเรือครับสีขาวทำท่าจะออกเรือนะครับไก่กาฟ้าก็ชี้รอเลยมาออกมาก็ยกเรือขึ้นไปกันเลย ครับ สีขาวก็เลยยังไม่ออกเรือนะครับ นำเรือมากดขุนเราอีกไงกดแบบนี้ จะดีไหมเนี่ยโยนโคนเหรอ หรือยังไง หรือจะระเบิดเบี้ย เบี้ยสีขาวที่ ขอไข่หกนะครับ คำนวณแล้วครับ ก็เอาเรือออกคลองดีกว่าครับขอจังหวะอีกทีนึงครับ ถ้าม้าของสีขาวนะครับเปิดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็คงต้องหนีขุนแล้วนะครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับสีขาวก็เลยกันเหมือนกันครับ ป้องกันเรือของเราไปโจมตีครับจังหวะนี้ก็ยกเรือขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อจะได้ซ้อนเรือในอนาคตครับจับเบี้ยไว้ก่อนครับ นะครับไม่ให้โคนไม่ให้โคนของสีขาวได้ไหลมาครับ หมุนม้ามาอีกแล้วครับสีขาวแล้วก็ไหลขุนหนีเลยนะครับ นาคพุทธบาดาลครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ถ้ายกม้าออกไปหนึ่งตัวนะครับ เราก็ต้องหลบขุนอ๋อมาแบบนี้ ก็เอาเบี้ยกินไปก่อนเรียบๆครับนะครับ ในตำแหน่งนี้ ก็ปล่อยให้สีขาวทิ่มลุกดีกว่านะครับนะครับอ่าเรือออกไปแล้วนะครับสีขาวทิ่มลุกก็เอาขุนหลบครับ นะครับ ทีนี้เรือเรือทางด้านปีกซ้ายเราจะได้เข้าไปนะครับจะได้ออกไปก่อกวนบ้างนะครับในตำแหน่งนี้ครับไก่เก้าฟ้าก็ขู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือไปกดไปลุกปักเข้าไปสักหนึ่งดอกนะครับ เราจะบอกเพื่อนกันนะครับ อาจารย์ชัยจะว่าไงครับนะครับสีขาวจะว่าอย่างไงครับนี่ทำท่าทำท่าครับทำท่าจะ ถอยโคนหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้นะครับ หรือว่าจะถอยม้าครับ นะครับเราก็มาง้างแล้วครับเอาโคนมาเอาโคนมาก็ไม่สนครับจับกดไปก่อนครับยุทธวิธีการกดครับกดไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ ในตำแหน่งต่อไปสีขาวนำเรือขึ้นมาผูกนะครับ แล้วก็ไหลม้าขึ้นไปอีกครับนะครับ ถ้าจังหวะก็พยายามโจมตีนะครับ จุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับ ถอยม้ามาแบบนี้ก็มีตาเดียวครับ ครับนี่อาจารย์หลังอยู่ข้างๆครับ อาจารย์หลังบอกว่าก็มาได้ตาเดียวครับตานี้นะครับก็ถอยเรือกลับมาจับกลุ่มกินเบี้ยครับนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ทำคลิปอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ นะครับ ว่ากันไปครับ นะครับถ้าเอาโคนมานะครับเอาโคนมาดันไล่เรือนะครับ เราอาจจะไปกดม้าก็ได้หรือมาหรือไม่ก็อาจจะเอาม้ากินโคนเลยนะครับถ้าดันมาไล่เรือนะครับ ม้ากินโคนแล้วก็กินเบี้ยนะครับ ทีนี้เม็ดของเราก็จะไหลได้แล้วนะครับ สีขาวกลัวจะเสียนะครับ เรือแล้วก็กินได้นะ เอาม้ากินแตะไม่ดีนะครับจังหวะนี้โยนเม็ดขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเอาเรือกินแลกเรือนะครับก็ได้นะครับแต่ว่า เราไม่กินครับเพราะเราลอยเม็ดนะครับเราเห็นไหมครับว่า พอเม็ด พอเบี้ยกินเม็ดแล้วโคนของสีขาวขาดนะครับก็เลยนำเรือไปกินเรียบๆนะครับได้เปรียบโคนหนึ่งตัวแล้วครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวยังนิ่งอยู่นะครับ บอกว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ชิวๆนะครับ จังหวะต่อไปสีขาวเดินครับจะทำอย่างไรต่อครับนี่ขู่ครับขู่ไก่กาฟ้าก็เชียบ มีเบี้ยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ สีขาวก็ไม่สนครับ ยกคนขึ้นมาเรียบๆจังหวะนี้ก็กินครับไม่ได้ขู่นะครับกินจริงๆนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับไก่กาฟ้าก็ทำงานนะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขอร์ดเจ้านายนะครับ รอคุณภรรยาเลิกงานครับมาแล้วครับม้าสีขาวนะครับ ม้าสีขาวมาจับกินเรือนะครับ ก็เช็คก่อน ไปทางไหนดีเอาเรือออกไปที่เดิมครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับโยกขวาโยกซ้ายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ชี้ให้ดูอีกนี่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 นะครับ เมื่อกี้ชี้ให้ดูครับเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ จานว่าไงครับจานครับนี่นะครับมีการข่มขู่แล้วก็ทางนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นะครับกินไหมจะเอาม้ากินหรือเปล่าแล้วก็ ยังไงนะครับ ก็ว่ากันไปครับ สีขาวก็ชี้ครับนะครับ ไล่เรือดีไหมนะครับ วิธีการก่อกวนครับก็เป็นอีกอีกอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็การจับเบี้ยจับจับไว้ก่อนอย่างนี้นะครับก็ทำให้คู่ต่อสู้ภาวะพะวงครับจังหวะนี้โดนม้าครับสีขาวมาจับกินโคนก็ไหลโคนขึ้นไปปลูกโคนอีกตัวนะครับ ก็เป็นโคนคู่นะครับขึ้นไปกลางกระดานนะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นชื่อตอน วิชาโคนห้าหน้านะครับ เราก็มาดูกันครับว่าเราจะฝ่าแนวรบนะครับ ของคู่ต่อสู้ไปได้ยังไงครับ นำโคนครับโคนก็เปรียบเสมือนช้างนะครับนะช้างในสมัยสงครามสมัยก่อนนะครับ กองทัพม้านะครับ กองทัพ เบี้ยก็เป็นกองพลทหารนะครับ นะครับทหารเล็กๆครับนะ เสร็จแล้วก็โคนก็เปรียบเสมือนช้างนะครับ ช้างก็จะขึ้นตัวนะครับ มีพลังทางด้านหน้านะครับ รุนแรงมากครับหน้าโคนนะครับ แต่ ถ้าเดินไปแล้วนะครับการถอยหลังจะเชื่องช้ามากครับต้องหมุนตัวอีก พอสมควรครับก็เปรียบเสมือนช้างครับช้างถอยหลังค่อนข้างที่จะลำบากช้านะครับ ถ้าเดินหน้านี่ไวมากครับโจะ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 นะครับสับอย่างเดียวนะครับ นะครับแล้วก็ เม็ดก็เป็นทหารอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เป็นในร้อยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นหัวหมูทะลวงฟันนะครับจังหวะนี้สีขาวยกม้ามา จับกินโคนต่อมา ไก่เก้าฟ้าก็ชี้ละโดนรุกแบบนี้ หลบโดนหงายไม่ได้นะครับ ก็ต้องกินนะครับ กิน กินก็มาซ้ำอีกทีหนึ่งเอากินเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็เบี้ยไหม ต้องกินนะครับต้องกินนะครับ ยอมให้รุกทีหนึ่งครับบอกงี้นะ ในเกมนะครับ บอกให้รุกทีหนึ่ง ถอยมาให้รุกอีกทีหนึ่งอ่ารุกอีกทีหนึ่งรุกไหมรุกไหมรุกครับ แต่ไม่ใช้เรือนะครับ ใช้ม้ามารุก ไปไหมนาคมุดบาดาลไหม มุดขึ้นไปโดนรุกอีก ถอยดีกว่าครับ ไม่ให้รุกดีกว่านะครับ จะได้เดินตัวอื่นอ้าวเดินเรือรุกอีกก็ไปครับ โอ้โหดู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 จะกินม้าเราหรือเปล่าจะกินม้าเราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คนสีขาวขาดอยู่นะครับ รุกเพลินนะครับ เดี๋ยวลืมโคนนะครับ ไก่กาฟ้าก็เรือนะครับ เรือสองลำนะครับ ประกบคู่อยู่ตรงนี้นะครับ สีขาวไหลโคนขึ้นมา ยกม้าขึ้นไปจับไหม อืม ม้ากับโคนเราเป็นแนวป้องกันขุนเนาะ พอสามใหญ่ของคู่ต่อสู้ก็เริ่มมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้ก็นำเรือกินครับ เพื่อตัดกำลังไปก่อนครับ นะครับ เอาเรือกินเพื่อตัดกำลังก่อนนะครับ ก็ชี้นะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อกินเขากินม้าเราหรือเปล่า กินม้าเราก็เอาเรือกินลุกไงครับ ก็เลยเอาเรือกินเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการซ้อมแต้มกันนะครับ ก็ไม่ได้เคร่ง ยึดกฎกติกาอะไรมากมายนะครับ คือ เดินแล้วต้องไปเลยบางทีก็อนุโลมให้ถอยกลับกันได้นะครับ มีการแลกเรือนเกิดขึ้นนะครับ ก็ ถ้ากินฟรีไปตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ กินแบบ เยอะๆนะครับ กินเรือฟรีอย่างเงี้ยนะครับ ไม่บอกกันนะครับ กินแล้วนะครับ ก็ทำให้ คู่ต่อสู้เหมือนไม่มีอะไรสู้แล้วนะครับ ก็อยากจะชนะกันด้วยแต้มนะครับ ก็ เป็นการศึกษาแต้มนะครับ ซ้อมแต้มนะครับ ก็ว่ากันไปครับ จังหวะนี้นะครับ เม็ด ม้าจับเม็ดอยู่นะครับอ่าม้าจับเม็ดอยู่ สีขาวนะครับ ก็พยายามที่จะบุกขึ้นมานะครับ เอาม้ามารุก หนีไปทางขวาโดนรุกจนนะครับ รุก เราขึ้นบน รุกอีกอ่ะไม่เอาครับ ก็ปล่อยให้รุกไปก่อนนะครับ จะรุกเราจะขึ้นบนนะครับ ถ้ารุกอีกทีหนึ่ง ติดแต้มล้อแล้วป่ะเนี่ย ตำแหน่งนี้เม็ดมีปัญหาครับ นะครับ โดนรุกแล้วครับ ขยับมาครับนะครับ เรือรุกจนไม่ได้ครับ เรามีม้ากันอยู่นะครับ สีขาวนะครับ อาจารย์ชัยครับเริ่มมีปัญหาแล้วครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ถอยเรือกลับมาผูกเม็ดอ่า ผูกเม็ดผูกเม็ด ทีแรกว่าจะเอาโคนตัวตัว เอาเรือออกมาก่อนครับเอาเรือออกก่อนเดี๋ยวเราจะนำนะครับ นำโคนนะครับไปใช้งานนะครับ พอขึ้นไปทางนู้นไม่ได้แล้วนะครับต้อง ต้องฉิงฉิงมาทางนี้ครับสีขาวกันครับไม่ให้เรือเราไปรุกก่อกวนนะครับ จังหวะนี้เอาโคนตัวไหนขึ้นดี เอาตัวนี้เอาตัวเอาตัวล่างถอยกลับมาดีกว่านะครับ ถอยกลับมาเพื่อเปิดให้เรือได้สองคนอ้าวจานจานจานในเกมนะครับนี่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 โคนขาดโคนขาดกลับไปก่อนกลับไปก่อนนะครับ นะครับ ก็อารมณ์อร่วยกันนะครับ เป็นการถอดแต้มกันอยู่นะครับ ในตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนการถอดแต้มครับ ก็ชนะกันด้วยแต้มนะครับ ถอยถอยไปครับ จังหวะนี้ถ้าเราเอาเบี้ยลอยปักใส่ โคนกับเรือก็ได้นะครับ แต่ไม่ทำครับ เลือกจะใช้นะครับ โคนบุกเข้าไปโจมตีเม็ดนะครับ โจมตีเม็ดโจมตีเม็ด เอาเม็ดไปผูกเอาเรือเอาเรือมาลุมกินอีก นี่นี่ลุมกินอีกเอาไหม เอาเรือมากดกินโคน ตำแหน่งนี้ก็ไปครับ วิชาโคนห้าหน้าครับปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันรุกนะครับ ตำแหน่งนี้จะทิ้งโคนไหม หรือว่าจะถอยม้ามาผูกนะครับ ก็ไปสิว่าครับนะครับ อาจารย์หลังก็ชี้ว่าไปดีกว่าครับผูกดีกว่าง่ายๆง่ายๆเรียบๆนะครับ ก็อยากกินใครกินไปนะครับ แต่ไก่เก้าฟ้ามีแต้มอยู่ในใจแล้วนะครับ นะครับ ที่จะ ลากเรือนะครับ ดันขึ้นไปอีกหนึ่งตานะครับ จับกินโคนสีขาวนะครับ เพื่อจะทำการเผด็จศึกนะครับ นะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ ก็เรามาดูกันต่อครับ นะครับ หรือว่าจะทิ้งโคน เดินโคนขึ้นไปหวงตัวหรือเปล่านะครับ ก็ว่ากันไปอีก ทีหนึ่งครับตำแหน่งนี้ไม่เอาดีกว่าครับ นะครับ เอาเรือไปดีกว่านะครับนะครับ อาจารย์หลังก็แนะนำหลายแต้มนะครับแต่ไก่เก้าฟ้า ขู่นะครับขู่นะครับ เอาเรือไปเพื่อจะเอาม้าไปรุกเอาโคนไปรุกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดแต้มแล้วครับ บอกไม่ไม่แก้ใช่ไหมไม่แก้นะเอาม้ารุกปักเข้าไปนะครับ นะครับ คุณต้องหลบไปในตำแหน่งที่นี้นิ้วชี้เท่านั้นก็เอาโคนรุกจนนะครับ อาจารย์ชัยก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ